คุยก็จังหลับเลยวะ
เขาใส่ดอก
โอ้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิดยาวบ่าวอีสานครับ มื้อนี้ว่าสิกินบักทุเรียนครับได้กินบ่นี่ แกะเขาแกะกันจั่งใดบ่นี่ เดี๋ยวให้อีพ่อเรามา เบิ่งนำก่อน
เปิดได้มาได้ใส่วะเนี่ย
โอ้อีพ่อมายับเข้ามาเด้อพ่อเด้อ
โอ้โอ้ โอ้ทุเรียน
อันคือว่าอั่นอีแม่ซื้อมาให้บ่อีพ่อ
หอมหอม
โลจักบาทนี่พ่อ ราคาบ่เกี่ยวนะ
โอ้ยเป็นตะเกียอย่างแต่
โอ้
โอ้สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
หอมได้ล่ะเนาะ
ทิดยาวบ่าวอีสานกับลูกชาย
เราให้มาเปิดกล้องให้ครับ
กินบักทุเรียนโซ่
บาด
โอ้
เอ้าบัวนี่เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้
หอมหอมขมิ้นเพิ่นเอิ้น
หอมๆสีเหม็นๆ <laughs> อู้ปูอีบัวนี่ นี่ครับ โอ้ยน้ำปักมือ <laughs> นี่
โอ้
บัวงามบ่
กินกับข้าวนั่นแหม
บัวงามบ่พ่อ
ว่า
บัวงามบ่โอ้ยข้างหน้าด้วยนี่ ดังขึ้นงามๆจักบาดเลย
อ่ะ
คือได้น้อยแท้
บ่ปานใด
ปาด
ได้เท่านี้
โอ้ไว้ข้างหน้าเลยหนูบัวนี่ ปัดโธ่
สวยสวย
คำแรกก็สวยเลย
สวยสวยกัน โอ้ ว้าว เลย ได้
ทุเรียนมันกินกับข้าวได้อยู่วะ
ว่าแล้วก็โม้ยพ่อมันกินกับข้าวมันล่ะ น้องได้ไหนน้องอยู่ไส
อีหลาอยู่ไหนบุนี่
บ่กินกับข้าว บ่มาเด้อพี่น้องมาสวยเหมือนกัน โอ้ย พี่น้องเอ้ย ต้องจั่งซี้สำหรับทิดยาว
โอ้มือก็สิเปลี่ยนนะครับทุเรียนออกไปทาง สุกเกินไปละ
แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บสุดยอดไม่ว่าน่ะ น้องอยู่ไสบ่เอิ้นน้องมากินนำ
มันเป็นประเด็นทางไหนบุนี่
จั่งซี้พี่น้องมันเร็วถึกสไตล์
จังสิยังถือสไตล์คือกันแหละ
เนี่ย พากับลูกไปสามมันมากครับพี่น้อง ป
ติดปากบ่
ลูกมันท่มแล้ง ปลูกมันท่มแล้ง มันบ่ค่อยขึ้น ป่าหนึ่ง โอ้ไปสามเบิดหลายถุงอยู่เมื่อย กลับมาบ้าน ศรีพันยาซื้อบักทุเรียนมาไว้ พ่อกับลูกกิน มันอ้ายบ่กินกับข้าวอยู่ว่ะ พี่น้อง เบิดเหรอ
เก็บเบื่อ เบิดนั่นแล้ว
<laughs> มา โอ้ตายตาย
งานนี่นะสิสุกพอดี แล้วท่านก็สุกเกินไป
สวยกับเขา นี่ น้องขึ้นด้านมากครับวะ
เบิดไปแล้วบัวหนึ่ง
โอ้
เบิดไปเดี๋ยวว่าของแพงนี่
พี่น้องเอ้ย
นั่นนี่
เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม กินมาเครื่องกับเขา เฮ็ดอัน ข้าวเหนียวทุเรียน
อันนี้
ผัดพริกกะทิ กินกะทิท้องอืดขึ้นไร มักทุเรียนแห้งสิจังพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแนวมัก แซ่บ
ให้ลองบี คุยลองมึงกันนะ มันแสบอีหลีบ่วะ
นี่พี่น้องมันสวยเหมือนกัน
มันแสบอีหลีอยู่บ่
อันไหน
อันเข่าอันแหละ
โอ้ก็แซ่บมันเนาะ
งามมึงกันจากบัตรนะครับ คำสียังไงตุ้ย
ถ้า บัดนี้ ถ้าเขากัดกินนี่มันแซ่บเลยบ่
แซ่บคือกัน
คือเสียดายกินกับเขาเลยนะ
คุยก็จัง ลาบหน่อยวะ
เขาใส่อีกต่อ มัน แซ่บ โอ้แซ่บหลายเขาเหี่ยปาก
ว้า มันแซ่บปานนี้วะเงียบคอ
อ๋อ แซ่บแล้วเนาะ พี่น้องเอ้ย มันสิกิน ตำนวนมันซื่อๆก็ได้อยู่ดอกแต่ว่าเสียดายกินกับเขาคือเก่ามันเป็น อิหยังที่ได้อรรถรสกว่ากัน
แต่กินกับเขามันอาจสิบ่ เต็มคำมันเด้ ไม่เดียว
แล้วแรงมัน แล้วแรงของเขา เขาเต็มกว้าง บกละ พี่น้องเอ้ย ฝนตกห่ำ มันบางหันพี่น้อง
โอ้เพีย
โอ้ยดินซุ่มได้ไปหา
คำยังไง
อันนั้นได้ไปหา ลำมันมาสามมัน เมียแอกแหลกพ่อกับลูก มันกับบ้านได้เกิด หญ้าก็หลายแล้วมันจะได้เอาอีแตกเข้าไป คน
ลองเมืองบัวใหญ่ๆกันนะ
เอารุ่น
ว้า หัวได้เลยพอคำนี้เด้อ ต้อง
อยากมาแม่ลูกโอ้ยลูกสาวหลามาละ
ตามใจไปหลุนได้เด้อ
อ๋อ
มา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 
โอ้
เราขอเขาว่า อย่าเอาอย่าอยู่กลางอ๋อไอ้ยังไป
หอมหอมหอม
เข้ามาเข้ามา ป๊าดเถอะ อยากกินข้าวเขาปะ
กินเลยดีกว่า
กินเลยดีกว่าอ่ะสวยสวยสวย
เอาใหม่ปะ
สวยๆเอา
โอเคครับมึง
โอ้
บีออกมึง
หอมทะลุดัง
ภายใน
หอมทะลุด่างเลย
โอ้ โห
นี่หลาไปใส่มา
ไป ไอ้นั่นไปกินข้าวมา
พูดอ่ะ กินข้าวแล้วไม่กินมักทุเรียนอีกวะ
แม่หิวอยากกิน
อันนี้ ข้าวมีไงร่องมัน
โอ้
ปะ
แบ่งครึ่ง
น้ำมันลิ้น
โอ้โห มันเละไหม
อีพ่อสิกินกับข้าวมา ป้อนมัน
กินไรไปเลย
อ้าวงับมือ
ยังกับพ่อเขาจะว่ากินไรไปเลยนี่เป็นฮอนไหนวะเขาจะว่า
หอนในแล้ว เพื่อน
ผู้ใดแพ้กัน มาลองไหม
ครอบ
ลัง
ครอบครัวเฮาหลายคนดีๆเด้ มัน น้องเอ้ย บ่จักลูกจักหลานแตกตืดๆ
ลังไม่ ได้กินแน่นอนโอเคว่าบัวไหนกินนะ ผมบีไปให้
เออ มันเนื้อเผา มันก็อิ่มนะบัดนี้ ตอนนั้นเรียกว่าอีแม่บ่
จงไว้
<laughs> โอ้ยเหลือแต่ในบัดนี้ <laughs> เบิด
น้ำมันลิ้น
อ้ายบ่กินกับข้าวอ่ะ ฮะ
ลืม
โอ้ยสวงงองี้อีพ่อ มันสิบ่อิ่ม
มันล่องไหมเด้อ
เนี่ย น้องเอ้ย
อาเทียมัน
โอ้คำใหญ่ๆเอา
หิวเขามันได้แข้ง พอไปได้หรอ
กินน้ำในคำก่อน
กลับมาเดี๋ยวจะถาดเนี่ย เราไปกินน้ำครับผม โอ้ ผมว่าจะกินเล่นๆที่แหละ กินกับข้าวเหนียว พวกไข่แน่ด้วยครับ เขาทาอยู่ เนี่ย ตัวเดียว ไม่มันเละ Very good.
ครับคลิปนี้ก็ ว่าสิ จงไว้กินมื้อหน้าวนจงไว้กินมื้อหน้าจงไว้แต่กินอีก จักหน่อยนึง เพราะว่าย่านคลิปมันยาวเกินไปครับเอ้า อีพอด มาแต่ใด
กินน้ำตัวหิวน้ำ
เอ้าผมกิน เล่นบ่ได้อิ่มอยู่เด้ มากินน้ำแน่
เนี่ย Nope. พ่อกินน้ำอิ่มแล้วกินข้าว เนี่ยเราบ่จงไว้ให้ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
<laughs> ครอบครัวเลี้ยงอีหลาน
ครอบครัวเลี้ยงอีหลานคือว่าล่ะพี่น้องเอ้ยความสุขเล็กๆน้อยๆของครอบครัวนะครับ สิละ ไปกับลูกชายก็ไปแบบหนึ่งไปกับลูกสาวก็แบบหนึ่งนะครับ มันก็สิมี หลายรสชาติหลายมุมหลาย อรรถรสออกมาสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็ กินน้ำแล้วมันอิ่ม
ก็สิเก็บไปกินต่ออยู่ครับ
ปกติคันสิกินในดอก มันก็บ่ได้อรรถรสมันต้องกินกับข้าวครับพี่น้องสำหรับทิดยาวนะครับ อิ่มแล้ว สำหรับมื้อนี้ ก็คงสิลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับเอาไว้พบพ้อกับคลิปหน้าพี่น้องสิเอาอิหยังมากินสู่เบิ่งก็ คอยติดตามนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากขอบคุณขอบคุณนะครับผมพี่น้องที่มาติดตามหรือ FC นะครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ